ความหมายเลข หกเก้าแปดแปดเก้าหก นะคะ หรือคนที่มีเลข แปดเก้าเก้าแปด ร่วมกับ หกเก้าเก้าหก จะมีความหมายแบบเดียวกัน เลขนี้จะมีความเป็นผู้นำที่ใจดีมากที่สุดเลขหนึ่ง ค่อนข้างเป็นผู้นำที่โอบรับ โอบอ้อมอารี มีเมตตา มีน้ำใจ คิดบวก ใจกว้าง มีความเห็นอกเห็นใจ ถนอมน้ำใจผู้อื่น และสามารถให้โอกาสผู้อื่นได้หลายๆครั้งเลยนะคะ น้อยมากที่เขาจะลงโทษใครจริงๆ เป็นคนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็อ่อนโยน แต่ก็มักจะเป็นการแข็งแกร่งเพื่อคนอื่น แต่ว่าข้างในอาจจะมีความหวั่นไหวอยู่บ้าง มีพลังงานของการเยียวยาจิตใจสูงนะคะ อ่อนโยนแต่ทรงพลัง เป็นคนที่รับฟังผู้อื่นแล้วก็แปลกลับเป็นพลังงานของความสบายใจ เลขนี้มีเสน่ห์สูงนะคะ มีแรงดึงดูดให้คนอยากอยู่ใกล้ทุกเพศทุกวัย สามารถดึงดูดผู้คนได้มากกว่าผู้นำสายอื่น เนื่องจากว่าเขามีทั้งความแกร่ง ความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็เข้าถึงง่ายที่สุด จะเป็นคนลักษณะแบบซอฟต์พาวเวอร์นะคะ หรือว่าเป็นเหมือนแม่พระค่ะ มีจิตใจละเอียดอ่อน ชอบทำบุญนะคะ เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในบุญกุศล ชอบช่วยเหลือ มีหัวใจที่รักในศิลปะ ความสุนทรียะ แต่เลขนี้ก็มักจะมีมุมเล็กๆตรงที่เขามักอยากให้อะไรๆเป็นไปดั่งใจที่เขาวางไว้นะคะ เช่นต้องการให้คนทำงานตามแบบที่เขาวาง เขามักจะหงุดหงิดกับอะไรที่ไม่เข้าที่เข้าทางแบบเล็กๆน้อยๆ จนบางครั้งเนี่ยอาจจะกลายเป็นคนที่มักจะจับผิดในเรื่องเล็กๆนะคะ ที่ควรปล่อยผ่านได้ แต่ว่าไอ้เรื่องที่ไม่ควรปล่อยผ่านบางครั้งเขากลับปล่อยไปไม่ลงโทษอะไรแบบนี้นะคะ เลขนี้นะคะจะไปเหมาะกับผู้นำในลักษณะที่ต้องใช้หัวใจในการทำงาน หรือว่าใช้ศิลปะการพูดคุยปลอบประโลมใจ งานพิธีกรดำเนินรายการนะคะ ที่ต้องมีภาวะของความเป็นผู้นำในการควบคุมคนฟังให้ความบันเทิงไปพร้อมๆกัน เป็นศิลปิน เป็นนักบำบัดนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของกิจการความงาม หรือว่าของหรูหราทุกรูปแบบ หรือเป็นผู้นำเป็นโค้ชในเรื่องของจิตใจในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะเพิ่มเติมนะคะ เลขนี้เนี่ยในบางคนมักจะแบกรับความรู้สึกของผู้อื่นโดยที่ไม่รู้ตัว เนื่องจากว่าคุณน่ะเป็นเหมือนแหล่งพลังงานของความรักนะคะ ซึ่งจะไปดึงดูดคนที่เขามักอยากพึ่งพิง พึ่งพาพักใจหรือว่าต้องการการฮีลใจเนี่ยเข้ามาโดยอัตโนมัติ การที่เราเป็นที่พึ่งพิงให้กับผู้อื่นมันเป็นเรื่องดี แต่ว่าเราจะต้องไม่เสียสละในขณะที่เรารู้สึกขาด พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้ในขณะที่ใจเรายังรู้สึกขาด เรามักจะมีความคาดหวังแอบแฝงนะคะ เรามักจะมีเงื่อนไขใส่ลงไปด้วยในแบบที่เราอาจจะไม่รู้ตัว คือเลขนี้ค่ะจะมีลักษณะบารมีคล้ายๆพรหม ซึ่งคนที่เป็นลักษณะแบบนี้มักจะดึงดูดสถานการณ์มาให้เรากลายเป็นผู้ที่ต้องรักแบบไม่มีเงื่อนไข การที่เรารักแบบไม่มีเงื่อนไขได้ มันจะต้องเริ่มจากการที่เรารักตัวเองก่อน เราเติมตัวเองให้เต็มก่อน เราต้องไม่รู้สึกขาดจากข้างในก่อน พอเราเต็มเรียบร้อยแล้ว เราค่อยให้ผู้อื่น แล้วพอเราเติมเต็มแล้วค่ะ เราจะไม่ได้ต้องการการเติมเต็มจากใคร ดังนั้นไม่ว่าใครจะทำให้เราผิดหวังเสียใจยังไง มันก็จะไม่ได้กระทบเรามาก แต่ถ้าเกิดว่าเราคาดหวัง มันจะกระทบเรานะคะ